การทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเด่นมากในเรื่องของงานนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานครั้งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเจอมรสุมอะไรชีวิตตอนนี้หรือว่ามีปัญหาการงานตอนนี้แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดวงการเงินต้องระมัดระวังนะครับผมความรักจะทำให้คุณใช้ สวัสดีครับพบกับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์และวันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคมคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เรามารับชมคำทำนายกันเลยครับ นี่ การงาน
อืม
การงานก็ดีอยู่นะครับดวงเสี่ยงโชค
อืม
การทำบุญเสริมโชค แต่ว่างานดีแหละงานดีมากดวงความรักคนโสด
อืม
ดวงความรักคนมีคู่ โอเคครับผม ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก็ถึงกลางปีแล้วเนาะก็เป็นกลางปีที่คิดว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับผมถ้าได้ดูภาพรวมแล้วเนี่ยของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างจะเด่นชัดขึ้นมามากกว่าเรื่องอื่นเลยนะครับผมในเรื่องของดวงอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการเงินอะไรก็ตามแบบนี้นะครับก็จะไม่ได้เด่นเรื่องของการงานแสดงว่าอะไรแสดงว่าในช่วงครึ่งหลังของกลางปีนี้คิดว่า
ค่ะ อืม
ดวงชะตาของชาวราศีมังกรเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ทำกันเยอะนะครับไพ่เนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำนะครับก็ในครึ่งปีหลังเนี้ยนะครับผมในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นต้นไปครับก็จะได้เริ่มได้ลองทำอะไรใหม่ด้วยนะครับผม
อืม งานเด่นนะคะงานเด่น
ใช่งานค่อนข้างจะเด่นขึ้นมาเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็มีการเตือนขึ้นมาถึงความไม่เที่ยงด้วยมันอาจจะมีการเปลี่ยนงานแบบปุบปับไปเลย
เราอาจจะเจออาจจะไม่ชอบทำอยู่อาจจะมีสิ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะชอบงานนู้นมากกว่าอยากลองไปทำหาโอกาสใหม่ๆ
ใช่ หรือบางทีมันอาจจะไปถึงขั้นที่เราทำงานอยู่แล้วเราโดนไล่ออกก็ได้
อืม อุ๊ย
จริงๆแต่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราได้ไปทำงานที่ใหม่
อา
หรือบางทีไปทำธุรกิจส่วนตัวไปเลย
แล้วอาจจะเป็นทางที่ดีกว่าเดิมก็ได้
ใช่ครับผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะมันเป็นทางที่ดีเสมอนะครับผม ให้ดูว่าชาวมังกรถ้าเจออุปสรรคอะไรอยู่ช่วงนี้เรื่องของงานอะไรเงี้ยมรสุมชีวิตเรื่องของงานอะไรเงี้ยที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนงานออกมาย้ายงานออกมาอะไรเงี้ยนะครับก็บอกเลยว่าอนาคตดีแน่นอนนะครับ
อาขึ้นเทคตัวใหญ่ค่ะอะไรที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ
ดีเสมอนะครับ
ใส่ใต้ล่างเลยนะคะใส่ใต้ล่าง <chuckles>
ได้เลยได้เลยครับผมในส่วนของการเงินอาจจะมีการชะลอตัวค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับในเดือนนี้เหมือนเงินก้อนที่เรารออยู่ในเดือนนี้มันจะถูกชะลอออกไปค่อนข้างจะนานแสดงว่าเดือนนี้การเงินเนี่ยของชาวมังกรจะฝืดฉะนั้นวางแผนการเงินให้ดีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะนะครับผมคนที่เป็นสายเปย์คนที่มีความรักนะครับผม
ค่ะ อืม อา ค่ะ
จะถูกคนรักเนี่ยหรือคนที่เราแอบชอบหรือว่าคุยกันอยู่นะครับผมมาขอยืมเงิน มาขอความช่วยเหลือเรื่องของการเงินทำให้เรื่องของการเงินมีการสะดุดติดขัดขึ้นมาได้ฉะนั้นเดือนนี้อุปสรรคของการเงินก็คือความรักนั่นเอง
อืม อุ๊ยแต่ว่าในส่วนที่รอเงินก้อนเช่นกู้จากธนาคารหรือว่าเจ้าหนี้รอลูกหนี้คืนเงินหรือว่าเงินพิเศษจากการทำงานอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมคะอาจารย์
อืม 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 จริงๆก็เกี่ยวเหมือนกันแต่ว่าปัญหาหลักๆเลยก็น่าจะมาจากความรักนี่แหละ
อืม เรารักเขาเกินไป
อืมมัน
ลืมรักกระเป๋าเงินตัวเองนะคะเรา
อืม
ต้องเช็กนิดหนึ่งว่าเรามีพอที่จะรักเขาไหม
อืมเพราะมันสุดท้ายมันก็ต้องเจอแบบสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบโอ้โฮแฟนเราเลยนะคนรักเราเลยนะ
อืม ใช่ ไม่ให้เขาก็เสียใจนะ
อา ไม่ให้เขาก็เดือดร้อนเสียใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับผมก็ลองชั่งน้ำหนักดูให้ดีวางแผนการเงินให้ดีเอาที่เราไหวเราไหวเราก็ไหวครับไม่ไหวเราก็บอกตรงๆว่าเราไม่ไหว
อืม อืม ใช่ค่ะ
ครับผม นี้ต่อมาเข้ามาสู่เรื่องของความรักกันบ้างความรักในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาเพิ่มแต่ว่าในไพ่เนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการถูกตาต้องใจอะไรกันในเดือนนี้เท่าไหร่นะครับแต่จะมีไปตกอยู่ไพ่หนึ่งก็คือจะเป็นไพ่ของคนที่ในเดือนนี้นะครับผมโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยมากกว่า1คนนะสูงมากนะครับผมและสมมติถ้ามีเข้ามา2คนนะครับผมคนที่จะได้ไปต่อก็จะเป็นคนที่มีความมั่นคงมีฐานะการเงินที่มากกว่านั่นเองครับ
อา อืม อืม เขาเรียกว่าอะไรถ้าต้องเลือกเราคงจะเลือก choice นั้นแต่ว่ายังไม่มีใครถูกใจแบบ100%เราสักคนเดียว
ถ้าจะดูแล้ว
อืม
คนที่ได้ไปต่อ
ค่ะ
มักจะเป็นคนที่มีความสำเร็จที่มากกว่านะครับและส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราเป็นรุ่นใหญ่ไปแล้วนั่นเอง
อืม อุ๊ย เขาก็จะมาความพร้อมอะนะอาจารย์มาพร้อมความพร้อมฐานะการเงินอะไรอย่างงี้
ใช่มันก็มาพร้อมความพร้อม ใช่ครับผมแต่ก็เท่าที่ดูแล้วในเดือนนี้สำหรับความรักคนโสดก็ดูแบบไปได้อย่างราบรื่นดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากเท่าไหร่ครับแล้วก็เป็นเดือนที่แบบว่ามีโอกาสจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ด้วยนะ
อืม อุ๊ย ไม่แน่นะคะบางที choice ที่เราเห็นว่า ดูไม่ถูกใจ100%อาจจะเป็นเนื้อคู่เราก็ได้
เขาอาจดูแลเราดีก็ได้
ใช่ต้องลองคุยลองศึกษาดูค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะลองไปดูพิจารณาเอา
คนที่อายุมากกว่าเราอาจจะดูมีอายุหน่อยแต่เขาแต่ว่ารักเดียวใจเดียวเขาพร้อมทุ่มเทให้กับเรา
ค่ะ อืมใส่ใจเราดีเอาใจเราเก่งอย่างงี้
พร้อมโอนพร้อมเปย์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถูกต้องเลยค่ะติ๊กถูก
ไม่ใช่แค่ทุ่มเทแต่ว่าทุ่มเงินให้ด้วย
ยิ่งดีเลยค่ะทุ่มมาเลยค่ะ <giggles>
อืมครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่ในเดือนนี้นะครับผมในเดือนนี้เนี่ยดูแล้วไม่ได้มีเกณฑ์ทะเลาะมีปากมีเสียงอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมดูแล้วก็จะเป็นเดือนที่เหมือนผ่านไปได้เรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเรื่องอื่นๆของชาวมังกรนะก็จะแบบมันไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีอะไรหวือหวามากเท่าไหร่ดวงความรักคนมีคู่เนี่ยก็จะมีความรู้สึกอาการเหงาเหงาเหงาใจขึ้นมาหน่อยในเดือนนี้เหมือนแฟนไม่สนใจหรือว่าไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันนะครับผมก็พยายามจัดเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆนะครับผมอันนี้เราก็
อืม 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 อืม
สามารถที่จะจัดการเองได้นะครับผม
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยก็จะรู้สึกเหงาเหงามากๆนะในเดือนนี้
หากิจกรรมทำร่วมกันเช่นตีกัน
ใช่ ตีกัน
<laughs> เป็นกิจกรรมร่วมกันไหมคะ
เลย รับรองมีสีสัน
อ่าถูกต้องค่ะ
ครับผมถ้าดูรู้สึกว่าชีวิตเงียบสงบเกินไป
เงียบเกินไปเราลองทะเลาะกันมันก็จะมีเสียงขึ้นมามากขึ้น
ได้ ครับ
ความสัมพันธ์ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีอย่าทำนะอย่าทำ
อย่าครับอย่าดีกว่าครับอย่าต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพในเดือนนี้นะครับจะมีอยู่ไม่กี่อย่างสิ่งที่ชาวมังกรจะต้องเจอก็จะเป็นในเรื่องของปัญหาพวกสิวฝ้ากระที่ขึ้นมาทำให้เราแบบรู้สึกหงุดหงิดแบบนี้นะครับผมรู้สึกเอ๊ะทำไมตื่นมาเฮ้ยทำไมสิวช่วงนี้สิวเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของความสวยความงามซะส่วนใหญ่
อืม อืม
น้ำหนักตัวอะไรพวกนี้นะครับก็จะเข้ามา
กินแซ่บเกินอาจต้องงดกลางคืน
ต้องงดหน่อย
งดเค็มงดหวาน
มาลงหมาล่าก็ต้องงดด้วยนะครับช่วงนี้หมูกระทะหมาล่าโอเค
อร่อยอยู่นะคะอาจารย์นะ ลดลงแล้วกันค่ะถ้างดยากลดลองลดนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ทีนี้ต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะก็ต้องบอกว่าชาวมังกรก็ยังไม่ได้มีดวงเสี่ยงโชคเท่าไหร่นะครับถ้าใครที่อยากจะเล่นอยากจะอะไรก็คิดว่าไปเดือนหน้าน่าจะดีกว่า
อืม เดือนนี้ก็ยังไม่เชียร์ยังไม่เชียร์ไปเจอกันเดือนหน้า
เดือนนี้พักไปก่อนดีกว่าไม่เชียร์เลยนะครับการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่ามีสามารถไปขอพรความรักได้นะครับผมมีขึ้นมาเป็นไพ่ของพระศิวะนะครับ
อืม อืม
สามารถไปขอพรเรื่องของไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือว่าจะเป็นความรักนะครับผมก็สามารถที่จะขอพรกับพระศิวะได้ยังไงถ้าใครเจอนะครับผมรูปเทวรูปเทวาลัยเนี่ยหรือว่าเห็นท่านเนี่ยก็สามารถแวะเวียนลองไปขอพรจุดธูปขอพรได้นะอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาในเดือนนี้นะครับสรุปนะครับผมการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเด่นมากในเรื่องของงานนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานครั้งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเจอมรสุมอะไรชีวิตตอนนี้หรือว่ามีปัญหาการงานตอนนี้แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดวงการเงินต้องระมัดระวังนะครับผมความรักจะทำให้คุณใช้เงินจนเกินตัวเรื่องของดวงความรักคนโสดนะครับก็มีโอกาสที่ได้พบเจอเนื้อคู่ในเดือนนี้นะครับคนที่จะได้ไปต่อส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับเดือนนี้ก็จะเหงาๆหน่อยส่วนสุขภาพในเดือนนี้ระมัดระวังเรื่องความสวยความงามสิวฝ้ากระแล้วก็น้ำหนักตัวดวงเสี่ยงโชคยังไม่แนะนำในเดือนนี้การทำบุญเสริมโชคแนะนำให้ไปขอพรกับพระศิวะและจะได้ตามปรารถนานะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทั้งความรักแล้วก็การเงินโชคลาภทุกสิ่งอย่างครับผมสวัสดีครับ
อืม อืม